อ่าครับก็มาพบกันอีกครั้งนะครับใน episode ที่สี่นะครับ ก็ใน episode นี้นะครับผมจะมา พูดถึงค่าค่าหนึ่งนะครับชื่อว่าค่า D นะครับ ซึ่งในที่นี้เนี่ยผมจะขอพูดรวมไปถึงค่า d min ด้วยนะครับเพราะจริงๆแล้วมันคือค่าเดียวกันนั่นแหละแต่ว่ามันเป็นฟังก์ชันที่แยกออกมาต่างหาก ค่า d min คืออะไร d min ก็คือมันเป็นฟังก์ชันฟังก์ชันหนึ่งซึ่ง ทำไว้เพื่อ ออกแบบในการติดตามการเปลี่ยนแปลง นะครับติดตามการเปลี่ยนแปลงของ ค่า error นะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้ใน อี พี ที่แล้วคือ อี พี ที่สาม คือค่า feed forward feed forward มีหน้าที่คือติดตาม track การเปลี่ยนแปลงของ stick movement หรือ set point คือค่า set point นั่นเอง <coughs> นั่นแต่ว่าตัวเนี้ย มันเป็นการออกแบบคือติดตามค่า error ก็คือค่าการเปลี่ยนแปลงของ gyro หรือ จะพูดยังไงเนี่ยก็คือว่า set point กับ gyro อย่างเช่นว่า ค่าที่ตั้งไว้คือสิบห้า แต่ gyro วิ่งได้สิบ นะครับ error คือห้าเนี้ยอัตราการเปลี่ยนแปลงเนี้ยห้าอ่า error ที่มันเปลี่ยนแปลงไปเรื่อยเป็นเป็นเส้นกราฟนะครับ เดี๋ยวผมจะบอกตรงนี้นะครับ อย่างเช่นตัวไหนดี ตัวนี้ละกันเนาะ อ่าอย่างเช่นตัวนี้อ่าเนี่ยครับเนี่ยครับตัว D เนี่ยมันจะมา track track ค่า error จากตัวนี้ครับ track อัตราการตัวนี้ ซึ่ง อ่า จริงๆเราไม่จำเป็นต้องรู้อะไรตรงนี้มาก ให้เข้าใจแค่ว่า อ่าอ่าหลักการของมันเป็นยังไง หลักการของมันนะครับคือว่าสมมุติผมตั้งไว้ค่า D ปกติคือสี่สิบหก D min min คือค่าต่ำสุดคือยี่สิบหก มันเป็นยังไง เวลาที่เราบินไปปกตินะครับบินไปปกติอย่างเช่นบินไปอย่างเงี้ย เดี๋ยวผมจะให้ดูตรงนี้นะฮะเดี๋ยวผมจะเพิ่ม add อะไรเข้าไปให้ดูนิดหน่อย <coughs> เวลาที่มันบินไปปกติเห็นไหมครับเห็นเส้นนี้ไหมฮะ เส้นนี้เส้นนี้เส้นนี้สองเส้นอันนี้คือ D min ผมตั้งไว้ที่สิบแปดที่ low นะครับแล้วก็ที่แกน pitch ผมตั้งไว้ยี่สิบอ่าไอ้ ยี่สิบจุดสอง ยี่สิบจุดสี่ คือค่ามันกำลัง detect อ่า detect อยู่มันก็จะสวิงขึ้นลงสวิงขึ้นลงเล็กๆน้อยๆอย่างนี้ ทีนี้ อ่า พอ พอมันมาถึงจุดที่มันต้องใช้งานนะครับอย่างเช่นเนี่ยตัวนี้ครับเริ่ม boost ขึ้นไปเริ่ม roll ไปทางขวานะครับ ปุ๊บมันจะ boost ตัวเองขึ้นไป เห็นไหมเห็น low ขึ้นไปที่ ยี่สิบหกไหมครับเนี่ยเห็นไหมปุ๊บนะยี่สิบหกปุ๊บ แล้วมันก็จะกลับ พอมันใช้งานอ่าอย่างเงี้ยผมตั้ง ผมตั้งอ่า low ไว้ที่ ยี่สิบหก นะครับ D min low ไว้ที่ สิบแปดเห็นไหมดูนี่ ตอนแรกมันก็มาที่ สิบแปด อยู่นะฮะสิบแปดปุ๊บ หลังจากนั้นมันก็ boost ตัวเองขึ้นไปปุ๊บที่ ยี่สิบหกน่ามันมีหน้าที่อยู่แค่นั้นนะครับ คือง่ายๆ เวลาที่เราบินไปปกติเนี่ย มันจะกลับอยู่ค่าค่า D ของเราเนี่ยมันจะไปตั้งต้นไว้ที่ค่า min นั่นเองนะครับ บินไปปุ๊บ พอถึงจุดปุ๊บ มันก็จะ boost ตัวเองขึ้นไปนะครับ ซึ่งก่อนหน้านี้มันไม่ได้เป็นแบบนี้นะครับ มันไม่มีค่า D min นะครับ เราบินปกติเนี่ย มันก็จะไม่มีการ detect ถึงการสั่นหรือการอะไรต่างๆ นานา ไม่มีการ boost ตัวเองนะครับ แต่ในฟังก์ชันนี้เนี่ยมันก็คือให้ให้ D เนี่ยกลับมาอยู่ที่ค่าค่าหนึ่ง นะครับ แล้วแต่เราจะตั้ง แล้วก็ในระหว่างนั้นเนี่ยมันจะกำหนดค่าค่าหนึ่งขึ้นมาคือค่า gain นะครับ คือค่าตัวนี้นะครับ gain มีหน้าที่ทำอะไร gain มีหน้าที่ก็คือ sensitive นะ มันจะยิ่ง gain มากก็ยิ่งยิ่ง sensitive มากก็มันจะมา detect การเปลี่ยนแปลงค่า error ระหว่าง set point กับ gyro เนี่ยมัน error เท่าไหร่ตึ๊ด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 มันจะ detect ตรงนี้นะเห็นไหมมันจะ detect ตรงนี้ปึ๊บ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  detect นะ แล้วก็ก็จะเปลี่ยนแปลงค่านะครับ เอาค่า D ไปไปใช้ไป compensate นะครับ ซึ่งถ้า gain เยอะไปมันก็จะ detect ไปหมดนะฮะ อย่างเช่นว่าการสั่นของใบมี ลำมันสั่นอยู่แล้ว ซึ่งมันไม่เกี่ยวนะครับ มันก็จะเอาค่าตัวนี้ไปคำนวณด้วย ซึ่งจริงๆแล้วไม่ควรจะ เซตให้มันสูงมาก หรือเซตให้มัน sensitive มาก ค่าประมาณ ยี่สิบ หรือ ยี่สิบเจ็ด คือค่าตั้งต้นของมันเนี่ย มันก็โอเคแล้วนะครับ ก็ อันนี้ผมปรับขึ้นมาที่ สามสิบ นะครับ gain ขึ้นมานิดหน่อยนะครับ โอเคนะครับ ก็หวังว่าตรงเนี้ยทุกคนก็คงจะได้ความรู้เพิ่มเติมเข้ามานะครับ ทีนี้เดี๋ยวเราไปดูค่า D กันนะครับ ว่า เอ๊ะ ถ้าเกิดว่า ค่า D ของเราเนี่ย <coughs> มีค่า อ่า ค่าน้อยไป เอ่อ ค่าน้อยเป็นไง ค่ามากเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดูอันเนี้ยค่าที่ผมใช้งานปกติ บินเล่นปกติของผมนะครับ ก็คือ ยี่สิบหก อ่า pitch ผมตั้งไว้ ยี่สิบแปด roll ตั้งไว้ ยี่สิบหก อ่า เดี๋ยวลองดูนะครับว่าเฮ้ยมันบินแล้วเป็นยังไง อ่า นะ ผมตั้ง speed ช้าๆนะ เห็นไหมครับ ปึ๊บนะบินก็ปกตินะครับ ไม่มีการสั่นอะไรปกติเห็นไหมครับ คือเวลาผมตั้งอะไรก็แล้วแต่เนี่ย ผมก็บางคนเนี่ยค่าคือผมจะไม่ค่อยตั้งค่าสูงอะไรมากมาย ถ้ามันไม่มีการสั่น gyro กับอ่า set point เนี่ยเห็นไหมครับ หลังจากมัน flip ไปแล้วเห็นไหมครับ มันไม่มีการสั่นเกิดขึ้นเนี่ย ผมก็โอเคนะครับอ่ะ แล้วผมก็จะ flip เวลาเรา test อะไรต่างๆเนี่ย เรา flip and roll นะครับเนี่ยดูซิว่าค่า D มันพอไหม นะครับ หลังจาก flip and roll เสร็จปุ๊บ เราก็จะมา test ในการพวกบินไปเลี้ยวๆหักศอกหักกลับ ฟึบ เห็นไหมครับดูว่ามันมี prop wash ไหมอ่ะมี prop wash เล็กๆเห็นนะครับอ่าเดี๋ยวผมให้ดูอะไร เดี๋ยวเราคุยกันไปด้วย อ่าเห็นนะ เห็นนะฮะเห็นนะฮะนะครับมันก็จะเริ่มมี prop wash เล็กๆตรงนี้อ่าโอเครับได้ไหมโอเค อ่าผมก็จะบินไปเรื่อยนะครับนี่ครับ นะครับก็เนี่ยที่ที่ผมจะให้ดูคือค่าค่าตรงนี้ก่อน ทีนี้เดี๋ยวผมจะลองเพิ่มค่า D ขึ้นไปซิมันจะมีผลยังไงบ้างนะครับอ่าเดี๋ยวผมจอด ทีนี้ค่า D ผมเพิ่มขึ้นเป็น สี่สิบแปด เป็นอีกโปรไฟล์หนึ่งนะครับผมเซตไว้ pitch สี่สิบแปด roll สี่ผมเอาอีกอีกโปรไฟล์หนึ่งอ่ะปุ๊บบินเลยเป็นยังไงซิ หลังจากนี้ผมตั้งไว้ให้มัน slow ประมาณ ศูนย์จุดแปดเปอร์เซ็นต์ เห็นไหมครับว่า คมเหมือนเดิมคมกว่าเดิมด้วย นะครับ คมมากเลยนะครับปุ๊บคือเอาง่ายๆผมก็บินแล้วผมก็รู้สึกชอบเหมือนกันเนี่ยมันจะเนียนกริบเก็บได้ดีอะไรเงี้ย ชอบไหมก็โอเคนะครับชอบแต่ว่า เนี่ยครับมันก็จะเก็บได้ปกติเหมือนเดิมมา test อ่า ซิเห็นไหมครับ อ่า prop wash ก็จะมีเล็กๆน้อยๆคือมันจะไม่เชิงหมดไปโดยสิ้นเชิงนะครับเพราะอะไรเพราะว่าใบผมใช้ตั้งแต่ อี พี แรก <laughs> ตั้งแต่ก่อน E ทำ อี พี อีกนะครับบินมายังไม่เปลี่ยนใบเลยใบเป็นบินหมดแล้วอ่ะก็ไม่เป็นไร <laughs> นะครับอ่ะ ทีนี้ก็มาดูนะครับทีนี้ผมจะลดลดลงบ้างนะครับ ลดลงเหลือห้าไปเลยเป็นยังไงบ้างนะครับ อ่าเห็นเห็นการสั่นไหมฮะ เห็นการสั่นไหมฮะเหมือนเยลลี่เลยฮะ ปึ๊บ เห็นการสั่นไหมเดี๋ยวผมให้ดู เห็นไหมฮะ การสั่นเล็กๆไอ้ไม่ไม่เล็กเลยแหละ เห็นไหมครับนี่ครับการสั่น ของแกนแต่ละแกนเนี่ยครับเห็นเกิดการสั่นนั่นแหละครับคือค่ามันไม่พอนั่นเอง นี่นะ เท่าเดิมนะครับเนี่ยสั่นเป็นบับเบิ้ลเลย เห็นไหมครับสั่นยึกยิกไปไปหมดเลยเห็นไหมเต็มไปหมดเลย อ่าก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็ เดี๋ยวมา test prop wash อีกทีถ้าถ้าถ้า flip แล้วสั่น roll แล้วสั่นปุ๊บเนี่ยไม่ต้องหวังว่าคือบินเร็วแล้วมาทำการกลับตัวเร็วๆมันจะไม่เกิด prop wash นะครับเกิดแน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นการจูนเนี่ย เราจะจูนโดยการ flip การ roll ก่อนว่ามันมีการสั่นไหมเนี่ย ถ้าถ้าไม่มีการสั่นแสดงว่าค่า D เราเนี่ยได้แล้วนะครับส่วนในการบินไปในทิศทางตรงเร็วๆแล้วกลับตัวเนี่ยเราจะ test ว่ามันมีการ prop wash ไหมการโยกขึ้นครับ แล้วค่อยเพิ่มค่า D ขึ้น อ่าโอเค ทีนี้ก็น่าจะเห็นแล้วนะครับว่าข้อแตกต่างระหว่างค่า D เพิ่มขึ้นเป็นยังไง ค่า D น้อยเป็นไง D เพิ่มขึ้นอ่ะไม่เป็นไรนะครับ ยิ่งเนียนเลยแหละนะครับ แต่มันมีผลยังไง เดี๋ยวมาดูตรงนี้นะครับผมเดี๋ยวผมให้ดู อันนี้คือค่า low นะให้มาดูมุมซ้ายบนนะ อันนี้คือค่าตะเกียะนะครับว่า ค่า i ที่ผมตั้งคือ ไว้ค่า d เออค่า d ที่ผมตั้งอ่ะคือห้านะครับเอ้ยมันมีมันเป็นยังไง อ่ามันก็จะเกิด การสั่นแบบนั้นแหละครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมจะให้ดูข้อแตกต่างก็คือน้อยของมอเตอร์ครับผม อ่าอย่างเช่นผมดูให้ให้เปรียบเทียบดูระหว่างอ่าดูตัวนี้แล้วกันนะเห็นเห็นให้ให้สังเกต ดูตัวนี้นะ อ่าดูน้อยที่เกิดขึ้นนะครับ กับอ่าตรงนี้นะ ให้ดูดีๆอ่ะบางบางท่านอาจจะเอ๊ะมันต่างกันตรงไหนอันนี้คือ low นะครับ อันนี้คือก็คือเห็นไหมฮะเห็นไหมฮะมากขึ้นคือง่ายๆอ่ามันมากขึ้นนั่นเองแต่ผมไม่ได้บอกว่าค่านี้มันสูงนะแต่ว่าผมบอกว่ายิ่งเพิ่มค่า D เท่าไหร่ อ่าอัตราการรบกวนของมอเตอร์นะครับเนี่ยนะครับ ของมอเตอร์เราเนี่ยเนี่ยคือ low นะครับอ่านี่คือของค่า low นะครับนี่คือของค่า high นะครับนี่ผมตั้งไว้ที่ อ่าสี่สิบหก สี่สิบแปดถามว่าค่านี้ก็ไม่ได้สูงอะไรนะครับคือถ้าเกิดทำแล้วมอเตอร์ไม่ร้อนก็ใช้ค่านี้นะครับ แบบ flip แล้วคมแล้วอะไรก็ใช้ค่านี้ไปเลยไม่เป็นไรนะครับแต่ว่าผมพยายามจะสื่อว่าถ้าเราเพิ่มค่า D มากๆเนี่ย อ่าสิ่งที่ตามมานะครับคือการรบกวนการทำงานของมอเตอร์นี่คือผมให้ดู noise ของมอเตอร์นะครับเทียบกันระหว่าง อ่า อ่าค่า เดี๋ยวผมค่า low กับค่า เนี่ย low นะครับเห็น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  amplitude amplitude ของของสัญญาณไหมครับอันนี้คือ low ของอ่าโปรไฟล์ที่ผมใช้อ่าค่า D คือห้านะครับเป็นอย่างนี้ มาดูค่า D อ่าสี่สิบแปดเห็นไหมครับว่า amplitude มันก็จะให้ดูว่าการรบกวนของมอเตอร์ค่อนข้างเยอะนะครับเวลาเราเพิ่มค่า D เข้าไปอ่าโอเคเนาะ อ่า ก็หวังว่าทุกคนน่าจะเข้าใจทีนี้ผมจะให้ดูอีกอันนึงนะครับ เอ๊มาดูอ่าอีกอันหนึ่งคืออะไร อ่าผมจะให้ดูการทำงานของค่า D min นะครับเดี๋ยวให้ทุกท่านเนี่ยผมทำไว้ ให้ทุกท่านดูมุมล่างขวาตรงนี้นะครับเห็นไหมครับว่าผมเซตไว้ที่ min เซตไว้ที่สิบแปด อ่า pitch เซตไว้ที่ยี่สิบ อ่าผมจะ run ค่าดูนะครับว่า เวลาที่เราบินไปปกติมันจะมาอยู่ที่ค่านี้ แล้วพอเราเริ่ม boost ปุ๊บมันก็จะสวิงขึ้นไปเห็นไหมนะครับให้ดูสังเกตค่านี้นะครับ ปึ๊บ เห็นนะครับเห็นไหมครับเห็นนะครับ อ่าเดี๋ยวมาดูนะ ทันไหมอ่าเริ่มฟิป อ่า เดี๋ยวผมให้ดู ดูไม่ทัน ดูไม่ทันแป๊บหนึ่งนะ อ่าเห็นไหมครับผม stop ทันละเห็นไหมครับเวลาเรา flip ปุ๊บเนี่ย ค่ามันจะ boost ขึ้นไปค่าที่เราที่ดีค่า max เห็นไหมครับนั่นแหละครับนี่แหละคือความหมายของมันแต่ว่าเวลาเราบินไปปกติปุ๊บเห็นไหมครับว่ามันจะมันจะกลับมา อยู่ค่า D min ค่าเดิมปุ๊บเห็นไหมถ้าผมบินปกติปุ๊บถ้าผมไม่มีถ้าผมไม่ได้สั่งการอะไรมันจะ standby ไว้ที่ค่า min โอเคนะครับก็หวังว่าทุกคนเข้าใจตรงค่า min ตรงนี้ โอเคครับผมก็เลยทำให้ดู โอเคนะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมขอปิดตรงนี้ไว้ก่อนนะครับเพื่อไม่ให้มันยืดเยื้ออะไรนะครับทีนี้มาดูนะครับที่ผมค้างไว้นะครับ เอตะเกียที่ที่เราบินบินกันนะครับว่า อ่าค่า low ค่า high เป็นยังไงนะครับทีเนี้ยผมลอง อ่าทำการปรับนะครับเพิ่มโดยการเพิ่ม gain เข้ามานะครับ อ่าเนี่ยเดี๋ยวคลิปต่อไปเนี่ย ผมทำการอ่าเดี๋ยวลองดูไปก่อนนะครับ ผมทำการเพิ่ม อ่าตะเกียในคลิปแรกในการบินนะครับมันมันมีเขาเรียกอะไรอ่ะ มันมี prop wash นะเดี๋ยว ดูตรงนี้นะครับ อันนี้ค่าแรกเห็นนะครับมันจะมี prop wash อยู่ นะครับผมก็เลยเอ๊เดี๋ยวผมจะลองสาธิตคร่าวๆนะครับในการเพิ่ม D min ขึ้นมานะครับ อ่านี่คลิปคลิปแรกนะครับเป็นอย่างนี้ ฟึบ อ่าเห็นไหมครับว่ามันจะมี prop wash มันมี prop wash อยู่นะครับอ่าผมก็เลยสาธิตขึ้นมาในคลิปนี้นะครับให้ให้สังเกตนะครับอ่าโอเค เดี๋ยวผมจะเริ่มบินฟึบ อ่า <coughs> ก่อนไปปุ๊บอ่าดูค่านี้ก่อน อ่า อ่าค่า D ปกติของผมที่ผมใช้ปกตินะครับคือค่า ยี่สิบหก ยี่สิบแปด low ยี่สิบหก pitch ยี่สิบแปด D ปกติของผมนะครับ D min จากเดิมคือ สิบแปด นะครับผมเพิ่มไป ยี่สิบ คือง่ายๆผมจริงๆผมควรเพิ่มไปมากกว่านี้แหละแต่ว่าแรงมัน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 แคบ <laughs> ผมก็เลยเพิ่มไปแค่นี้ก่อนนะครับ ก็คือจากตามภาพเลยครับยี่สิบไปยี่สิบสองแบบไปมันจะดีขึ้นยังไงนะครับก็เดี๋ยวดูนะครับ ตอน flip ตอน roll มันจะไม่เห็นผลเท่าไหร่นะครับเพราะว่าค่า D มันมันพอแล้วนะ แต่ผมจะให้ดูตอนที่เรากลับตัว ว่า prop wash มันหายไปบ้างไหม อ่ามันเป็น prop wash เล็กๆนะครับแต่ว่ามันจะสั้นลงนะครับ prop wash มันจะสั้นลงนะครับ เดี๋ยวผมจะให้ดู raw data นะครับ อ่าเดี๋ยวผมจบคลิปไว้ตรงนี้ก่อนนะครับปุ๊บอ่ามาดู มาดูเทียบกันซิ อ่าอันนี้คือ normal ปกติเห็นไหมครับว่า normal ปกติเนี่ย สังเกตอ่าไม่ใช่อันนี้คือ normal increase ละอ่าอ่าตัวนี้นะครับอ่าตัวนี้นะครับผมจะให้ดูตัวนี้นะครับ อ่าในคลิปแรกนะครับ ซึ่งคลิปแรกเนี้ยมันจะมีอ่าเขาเรียกอะไรอ่ะมันจะมี pop wash เกิดขึ้นนะครับอ่าผมให้ดูตัวนี้ ผมจะวัด pop wash เกิดการสั่น pop wash จากนี้ ปึ๊บมันมีการสั่นมันมีการสั่นเกิดขึ้นนะครับ ค่อนข้างจะไกลเลยอยู่ประมาณเนี่ยจากระยะที่มันเริ่มสั่นตัวนะครับไปถึงเนี้ยก็ ไม่ต่ำกว่า สี่ร้อยยี่สิบสี่ millisec อ่ะมาดูสิ่งที่เราเพิ่มเข้าไปนะครับ อ่าเพิ่มผมเพิ่มเข้าไปตรงนี้เห็นไหมครับมันก็มีเหมือนกันนะครับแต่ว่ามันจะน้อยลงมันสั้นลงครับเนี่ย มันเริ่มสั้นลงเห็นไหมครับเนี่ยจากตรงเนี้ย จากมันเริ่มสั่นตัวตรงเนี้ยนะฮะปึ๊บ สั่นตรงนี้ปึ๊บจนมาถึงเริ่มตรงเนี้ย ประมาณสองร้อยแปดสิบอ่าสองร้อย สามร้อยกว่าอ่าตีไปจากเนี้ยประมาณสามร้อยกว่า เห็นนะครับมันเนี่ยเห็นนะครับพอเราเริ่มปุ๊บเนี่ยมันก็จะเก็บการสั่นค่อนข้างได้ดีเห็นไหมครับผมวัด เนี่ยเห็นไหมครับจบที่ตรงนี้ประมาณสามร้อย millisec เอ๊ะมาดูของเก่าที่มันเป็นยังไงวะล่อไปสี่ร้อยจริงๆมันเกือบห้าร้อยเลย อ่าล่อไปตรงนี้อ่าประมาณสี่ร้อยยี่สิบเจ็ดอ่าเดี๋ยวเราเลื่อนลองดูซิที่มัน มีการสั่น เนี่ยฮะผมเริ่มเห็นไหมครับ อ่าผมวัดจากตรงนี้นะปึ๊บเห็นไหมครับไม่ต่ำกว่าห้าร้อย millisec เนี่ยเห็นไหมครับจากตรงนี้มันมีการสั่นเพราะฉะนั้นการการเพิ่มค่า dmin ขึ้นมาเนี่ย มันก็จะทำให้ อ่า pop wash เนี่ยมันแคบลง มันดีขึ้นเอาเอาเอาเป็นว่ามันมันดีขึ้นแล้วกันนะครับคือการมีฟังก์ชัน dmin เนี่ยมันจะมา detect ตรงนี้ช่วยช่วยเราเพิ่มดีมากขึ้นนะครับอันนี้คือไม่รวมปัจจัยอย่างอื่นนะใบเก่าใบอะไรงั้นเดี๋ยวมาดู คลิปต่อเลยแล้วกันนะครับ อ่า อ่าโอเคครับทีนี้ต่อมานะครับก็มาบินต่อจำได้ไหมครับว่า อ่าอันเนี้ยผมจะใช้โปรไฟล์ที่ผม อ่าเดี๋ยวมาดูโปรไฟล์เนี้ยผมจะใช้โปรไฟล์ที่ผมเพิ่มค่า D สูงๆนะครับอย่างเช่นค่า D สี่สิบแปดที่ low ค่า D pitch ที่สี่สิบแปดนี่ค่า D ปกติ ค่า D ตัวใหม่ของผมนะครับ แล้วผมก็จะเพิ่ม D min ใหม่จากยี่สิบแปดตีไปเป็นยี่สิบเป็นยี่สิบหกเลยแล้วก็จากยี่สิบไปที่ยี่สิบแปดเลยนะครับ ซึ่ง การ flip low ปกติเนี่ยคือมันคมดีอยู่แล้วนะครับผมก็ชอบค่านี้แต่แค่ผมไม่ชอบแค่ค่ามันสูงแค่นั้นเองอ่ามาดู pop wash มีไหม อ่าโอเค pop wash เล็กๆน้อยๆอ่ะ ดีขึ้นเลยครับตามตามคลิปเนี่ยคือแบบ จาก feel ที่ผมเล่นอ่ะเออมันดีขึ้นเลย นะครับก็เดี๋ยวเดี๋ยวเราไปดู raw data นะครับ โอเค อ่าเดี๋ยวไปดู raw data นะครับอ่าก็ไปดู raw data จากตรงนี้ อันนี้คือของเก่านะฮะดูของเก่านะครับผมจะวัด จากตรงนี้แล้วกันมันคือง่ายๆของเก่ามันก็ดีอยู่แล้วนะครับคือมันแทบจะเกาะเลยนะครับนิดๆหน่อยๆนะครับ นะครับ นะครับเห็นไหมฮะ เนี่ย คือแทบจะดีดีกว่าไอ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 ค่าดี ครั้งที่แล้วนะครับแต่ผมจะให้ดูข้อแตกต่างเห็นไหมครับว่ามันเป็นอย่างนี้ไอดูที่หลังจากที่เรา เพิ่มไปแล้วนะครับเห็นไหมครับว่า ค่ามันค่อนข้างจะแบบเกาะ เกาะเกาะกลุ่มไปเลยนะครับเกาะค่อนข้างจะดีนะครับ นะก็จะมีอ่ามีเล็กๆน้อยๆเห็นไหมครับเนี่ยนี่คือสิ่งที่เราเพิ่มนะฮะมันก็จะแคบลงสั้นลงแล้วก็จะเกาะกลุ่มมากขึ้นนะครับก็ หวังว่าทุกท่านนะครับก็จะได้ความรู้เกี่ยวกับการ เกี่ยวกับค่า D แล้วก็ค่า D min นะครับค่า D มีหน้าที่ทำอะไรก็คือมีหน้าที่ช่วยให้ ลดการสั่นของลำคือคือให้มัน smooth มากขึ้นแล้วก็ D min มีหน้าที่ track นะครับติดตาม คอย track คอยอะไรนะครับเพื่อเนี่ยฮะคอย track การเปลี่ยนแปลงนะครับเนี่ยเห็นไหมครับ ในระหว่างนี้มันก็จะ track ว่ามีการเปลี่ยนแปลงไหมถ้ามัน gyro กับ set point มีการเปลี่ยนแปลงเสร็จปุ๊บค่า D min ก็จะมีการปรับค่าขึ้นลงนะครับ ก็คือช่วยเราเรื่องอการสั่นของลำได้ดีขึ้นนะครับก็เดี๋ยวผมขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณมากเจอกันใน อี พี ถัดไปนะครับก็ อี พี ถัดไปก็น่าจะเป็นค่า I อ่าแล้วก็หลังจากนั้นก็จะเป็นการเริ่มจูนแล้วนะครับโอเคนะครับผมขอบคุณมากนะครับ